ไม่กี่วันที่ผ่านมาผมจัดให้คนดูสู้กันแบบ ห้า วี ห้า บอกเลยโคตรนัวโคตรมัน แต่มีน้องคนหนึ่งเล่นได้โดดเด่นมากๆ และเกมนั้นน้องเขาเล่นคิมมี่ ผมเลยสงสัยว่าฮีโร่ตัวนี้มันโหดเหรอวะทำไมผมไม่เคยเห็นเลย แต่คนดูก็บอกผมว่าจริง ๆ ตัวนี้มันแค่ tier B tier C เอง แต่คนนั้นเขาคือ main ที่เล่นคิมมี่มา สี่พัน แมตช์ผมก็เลยอยากลองเล่นดูบ้าง ก็เลยซื้อมาซะเลย ผมว่าคิมมี่ยิงสนุกดีนะ ยิงไวโคตรๆแต่ทำไมมันเบาจังไม่เห็นแรงเหมือนน้องเขาเลย ยิงทีนึกว่าปืนฉีดน้ำแต่เกมนี้ผมเอาโล่มาด้วย ผมเลยกดโล่เข้าไปหาไลล่าในป้อมเลยได้มาหนึ่ง kill แต่ผมว่ามันยิงป้อมไวมากเลยนะ ยิงป้อมตอนเกาะเหลืองได้ตังค์มาเยอะจะจัดและผมก็ได้ป้อมมาอย่างไว ตอนนี้ไอที่ผมนำไลล่าทีมตรงข้ามจัดโดนผมปั๊มเป็นว่าเล่น ตอนนี้ผมมีพลังมั่นใจจัด ผมว่าตัวนี้ถ้าเกิดมากๆน่าจะเป็นตัวที่เล่นสนุกโคตรๆเลย แต่จอดนี้ผมคงมั่นใจไปหน่อยโดนพี่ลานเสียบตุยเลยเงอเกมนำแบบนี้ในป้อมผมก็ไม่เว้น แต่ในที่สุดผมก็รู้สึกแล้วมันคงจะเป็น tier B tier C จริงๆอะแหละเพราะกว่าผมจะยิงแท้งตัวนี้ตาย ใช้เวลานานมาก แต่คนไทยหัวใจ carry แบบผม ผมก็ใช้ประสบการณ์ carry ยิงฟรีอีสปอร์ตตลอด fight จนจบเกมผม เอ็ม วี พี ฆ่าไปถึง สิบแปด ตัว ส่วนตัวผมมองว่าคิมมี่เป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆ แต่ damage ก็น้อยไปหน่อย ใน rank ที่สูงไม่มากก็คงจะพอเล่นไหว แต่ถ้า rank สูงกว่านี้อีกหน่อยก็คงเหนื่อย เพื่อนๆมี carry แนะนำใน rank สูงๆไหมครับ จะหัดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย แต่ตอนนี้ติดใจคิมมี่แป๊บยิงมันจริง